สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสที่
9 มกราคม
9
2567
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม ไหม
4 ทุ่มกี่นาทีเนี่ย
4 ทุ่ม 35 นาที
โอเคพี่ปอม เนี่ย เอาตรงไหนดีตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดินกลับมาด้วยกันก็ได้ดู สบาย
อันนี้มีที่จอด <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับทักทายกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ อุ้ย จอดได้หรือพี่ ระวังนะสะเกิดนะสะเกิดนะ
โอเค
สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับพี่บอยวันนี้ <laughs> วันนี้ดึกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพาดูอะไรกันนะครับเห็นแวบๆแวบๆอยู่นะครับ
ไป
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 22 นาฬิกา
41 นาที 4 ทุ่ม 41 นาที
4 ทุ่ม 40 นาทีนะครับ
โอเคครับครับ
โอ้โหมีแต่ฝุ่นเลยอ่ะ โอ้โหมีแต่ฝุ่นเลยอ่ะ มีแต่ฝุ่นเลย
เป็นไรล็อกรถหลัง ไปดูการตั้งด่าน ที่ขอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรียก ก็ไปดูกันครับการตั้งด่านเป็น ไปตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม มีผู้ควบคุมด่านไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นไหมนะครับนี่นะเราจะเห็นเลยนะเนี่ยเขาเรียกมอเตอร์ไซค์เห็นไหม รถเทรลเลอร์ต้องหยุดเนี่ย
ไอ้คอสะพานเนี่ยนะเนี่ย
ใช่ใช่ขอบสะพาน เราข้ามทางม้าลายเลยถูกต้องปะ ทางม้าลายข้ามเลยเนี่ย รถบรรทุกมาเนี่ยหยุดขนาดเนี้ย การเรียกตรวจเรียกรถหยุดเนี่ย ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนไหมนะครับ รู้สึกว่าจะมีผู้กองนะผู้กองคนหนึ่ง
มองดูเราแล้ว
เขาเห็นแล้วล่ะเห็นตั้งแต่ตอนนั้นนี่แล้วเนี่ย เนี่ย
ดูครับแอบ ดูครับนี่เป็นสน.พระโขนงนะครับนะท่านผู้ชม ดูครับ เอารถโบกเข้าไปข้างในเห็นไหม รถโบกเข้าไปข้างใน
CCTV เปิดนะใช้ได้3ตัว
ดูครับ มันมีที่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตั้งด่านอยู่ เลยคอสะพานมานะครับดูดิโอ้โหโคตรอันตรายเลยนะครับถ้ารถเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะรับผิดชอบไหมครับ
ใช่ใช่
ดูครับโอ้โหนะครับอันนี้เป็น หน้าวัด
วัดสะพานวัดสะพาน
สะพานนะครับ หน้าวัดสะพานเห็นไหม โอ้โหนะครับ หวาดเสียวมากนะ หวาดเสียวมาก โอเค
เนี่ยดู
เรา
ให้ดู เนี่ยอย่างรถคันนี้ ไม่มีป้ายทะเบียนนะ แต่ก็ไม่เห็นเรียกตรวจค้น
เป็นถนนสุขุมวิทสายเก่าเนาะ
ไม่ใช่เขาเรียกทางรถไฟสายเก่า
เขาเรียกว่า ทางรถไฟสายเก่านะครับ
เนี่ยก็เราก็จะเห็น
ด้านขาออก
มาเป็นรถเทรลเลอร์มาเรื่อยๆนะครับ
อันตรายมากเลยนะถ้าเบรกไม่อยู่เนี่ยคือ
ใช่ใช่
ตุยเลยนะ
ใช่เนี่ยแหละ
ถ้าเบรกไม่อยู่นี่ตุยเลยนะ
เนี่ยเราถึงถามเรื่องความเหมาะสมไหมครับเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกหยุดเรียกอะไรแล้วถ้าคันข้างหลังเนี่ย เป็นรถเทรลเลอร์ เกิดเขาเบรกไม่อยู่ขึ้นมา จะทำยังไง
ดูพื้นที่นะครับท่านผู้ชมดูพื้นที่นะครับการตรวจค้นเอาคนมา ตรวจตรงนี้นะครับไม่รู้ว่า เอามาแอบทำไมนะครับตรงนี้นะเพราะมันไม่มีที่
มันเรียกตรวจค้นข้างทางไม่ได้อยู่แล้วมันต้องตรงเนี้ยแต่จริงๆอะตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของวัด
มัน ข้างทางไม่ได้นะ
พื้นที่ตรงนี้นะฮะเป็นที่พื้นที่ของวัดแล้วก็ประชาชนในพื้นที่แถวเนี้ย
อันนี้ตรวจเมานะเนี่ยไอ้กระบองเนี่ยใช่ไหม พี่บอยเราข้ามไปฝั่งนู้นไหม เราจะได้เห็นแบบว่าทางนี้มันไม่เห็นนะ
ได้ได้ได้
ไม่เห็น ไม่เห็น นะ ดูครับ เราก็เดินเราไม่จำเป็นต้อง เดินเข้าไป
กี่อันน่ะ
นะครับ
2 3 4 5 6 7มีกลวย7อันนะ จริงๆเลยถ้าเขาตั้งเตือนเนี่ยว่าน่าจะต้องตั้งตั้งแต่บนสะพานเนี่ยให้เห็นนะ
ดูครับ เอาไปตรวจอยู่ข้างในนะครับ
นี่อ๋อนำทีมโดยสุเมธธารศักดิ์นะฮะ6014มีดาบประยุทธ์
มีบ้านไหนนะครับนะเขาพาตั้งด่านแบบนี่คือคอสะพานนะครับท่านผู้ชมนะครับนะ นี่คือคอสะพานนะ โอ้โหน่าสุดยอดมากนะครับ นี่นะครับเป็น วิวัฒนาการของ การตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.พระโขนงนะครับตั้งคอสะพานนะครับคุณดูนะครับนะ
เห็นว่ามาตั้งตั้งแต่ 2 ทุ่มนะ
โอ้สุดยอดจริงๆเลยโอ้ Amazing จริงๆนะครับนะ ทำไมแบบ ถึงต้อง ตั้งขนาดนี้นะครับ มีการ ขับรถซ้อนท้ายกันมานะ
ดูเป็นการเรียกการเรียกการเรียกรถอยู่
นี่ครับสดๆเลยนะครับอยู่ ถนนรถรางรถไฟสายเก่าเนาะ สแกนนะครับเนี่ยเมาไม่ขับนะครับนะ โอ้ขยันสุดๆนะครับแต่ยังดีนะ มีป้ายอุปกรณ์นะครับนี่นำ
มี
นี่นำไปทำไมเนี่ยเห็นไหม นำไปทำไมครับ อันนี้โดนจับกุมไปหรือไม่นะอันนี้เราไม่ทราบนะนี่ทำไม
ไม่ แน่ไม่ทราบเหมือนกันแต่งงตรงที่ว่า
ทำไมไม่เอารถ
ก็เห็นตรวจค้น แล้วจริงๆอะตรงเนี้ยมันมีความจำเป็นไหมตรงเนี้ยเป็นใต้สะพานมืดๆนะจริงๆเลยไปเข้าท้ายซอยสุขุมวิท50ก็ได้
ใช่
ทำไมจะต้องไปผ่านตรงที่มืดๆ
ไปทำไมในซอยเนี่ยครับซอยมืดๆเนี่ยซอยเนี่ยทำไมไม่ไปซอย50ใช่ไหมซอยหลักๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาไปทำไม
อันนี้จะต้องไปมุดใต้ทางด่วนแล้วไปออกฝั่งสุขุมวิท50มันมีความจำเป็นอะไรอะครับ
นี่ครับ10 วันอันตรายผ่านไปนะครับนะที่เหลือก็ดูเอาแล้วกัน
พระโขนงอันตรายทุกวัน
<laughs> นี่ครับเนี่ยตัวตึงเลยนะครับนะ นี่ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ
ก็อยากจะตั้งคำถามนะครับถึงผู้ที่ให้ออกมาตั้งด่านเนาะ
นี่นะครับ
ประชาชนในพื้นที่สน.พระโขนงเนี่ยมันมีแต่คน มีแต่พวกอาชญากรอาชญากรรมหรือยังไง
น่าจะเยอะนะพี่บอยเพราะว่าตำรวจสน.นี้แบบว่า
ถึงต้อง ตั้งทุกวัน
บ้านผมก็เรียกว่าเอาไปผูกเซี่ยวกันอยู่บางพลัดได้เลย <laughs> ดูครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าความอันตรายแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับบ้านไหนเขาพามาตั้งด่านแบบโอ้คอสะพานนะครับท่านผู้ชมนะด้วยความสุภาพนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะเราให้เห็นนะครับว่าการทำงานนะครับนี่
ไป เดี๋ยวพี่ป้อม
คือ
รถคันนี้เขาวิ่งมาเดี๋ยวดูเรียกเขาตรวจ เรียกแท็กซี่ เรียกแท็กซี่ตรวจ นั่งแท็กซี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนตรวจนะครับ
นั่งแท็กซี่ก็ เป็น
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะต่างด้าวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าคิด
แต่มีหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่อยู่แล้ว นะครับ นี่คือคอ ไฟอะไรแวบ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  <laughs> รถแท็กซี่อ่ะฮะ <laughs> ไฟอะไร
เสาอากาศเสาอากาศ
เสาอากาศเลยทำไมแบบอลังการมากเลย
เสาอากาศ
นะครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่คือคอสะพานนะครับจากตรงนี้มาประมาณไม่ถึง ประมาณ10 เมตรแล้วกัน
10 เมตร20เมตรไม่เกินนั้นนะ
จากเส้นทึบมาเนี่ยครับ
เพราะว่า
มันลงมานะ
เสาต้นหนึ่งอาจจะประมาณ10เมตร เนี่ยก็ประมาณ20เมตร
อืม
แล้วถ้าเรามองจากฝั่งนู้นมาเราจะไม่เห็นนะ
อืม
ว่ามีการตั้งด่านซึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กำหนดไว้ว่าจะต้องมองเห็นที่200เมตรมั้ง แล้วก็คือต้องเห็นตั้งแต่200เมตรแล้วก็ป้ายเตือน 150 เมตร
ไหนป้ายเตือนมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี
ผมไม่มองไม่เห็นนะป้ายเตือน
ครับไม่มี
150 เมตรนะครับ
เก็บละ
มันไม่มีป้ายนะครับป้ายดูว่าเขานะครับ จะมีป้าย150 เมตรให้เก็บไปไหมนะครับ
ไม่มี
ถ้าไม่มีนี่อันตรายมากนะ
ใช่เนี่ย
นี่ต้องฝากถึงท่านผู้การด้วยนะครับนะถ้าไม่มี
ด้วยเนี่ย ด้วย รถ
แต่ถ้ามีไม่เป็นไรนะครับนะ
เทรลเลอร์ ไปดูที่เรียกแท็กซี่ตรวจเมื่อกี้ดีกว่าไป
นี่ป้ายนะครับจริงๆแล้วนะครับการตั้งด่านนะครับอย่าให้พวกผมสอนนะ อย่าให้พวกผมสอนนะครับ
เนี่ยเห็นป่ะ
ใช่ไหม
รถเทรลเลอร์เขาเบรกกระชั้นเลยนะเนี่ยคันเนี้ย
ถ้าตุยขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงใครจะรับผิดชอบนะครับนะ
แล้วถามว่าคันหลังที่เขาขับตามมาเกิดเขาชนขึ้นมาชนท้ายกันขึ้นมาเนี่ย
นี่ แต่อย่างน้อยก็ดีนะมีอุปกรณ์อยู่มีกล้อง
ก็มี CCTV อันนี้ยืนยันว่ามีนะครับแต่ว่าที่เกิดข้อสงสัยเนี่ยพันตำรวจโทสาธิตศรีโมทเนี่ยไม่เคยอยู่ที่ด่านนะ แล้วหัวหน้าผู้ควบคุมก็
ไปเนี่ย
จะเป็นร้อยตำรวจโทสุเมธบ้างร้อยตำรวจเอกไกรยงบ้างแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ไม่ทราบชื่อนะ
ไปแล้ว
<coughs> น่าจะเห็นอ๋อน่าจะเป็นเหมือน
อัดกันมา เออ
อินเดียอะไรอย่างเงี้
อ่า
ยจากที่เห็นหน้านะ
อืม สรุปนะครับผมไม่เห็นป้าย150 เมตรนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นแต่แมวนะแมวไม่ได้ตั้งด่านนะแมวไม่ได้ตั้งด่านนะ ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
อ๋อ 150 เมตรนู่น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 อยู่ตรงรถแดงๆอยู่ตรงรถแดงๆหลังกลวย
อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้น
หลังกลวยหลังกลวยหลังกลวยคนนี้ก็ยืนบังอยู่
นี่ไหม
หลังกลวยหลังกลวย
เอาไปไว้ทำไมอ่ะนะ
ใช่150 เมตรอยู่นู่น
จะไว้เอาไว้ให้ใครดู
ก็ไม่รู้อะ
ถามว่าจะเอาไว้ให้ใครดูนี่มันต้องเอาไปไว้นู่นเลยคอ
จริงๆแล้วมันต้องเอาไว้บนกลางสะพานนะเพื่อจะให้เขารู้ว่าตรงนี้มีด่าน
เอาไว้ให้มันอันตราย อืม อ่า
เพราะว่าจริงๆเลยอ่ะข้ามคอสะพานนี้ไปอ่ะเป็นพื้นที่สน.ท่าเรือนะครับ
อืม อืม
ตรงนั้นน่ะก็คือไม่ใช่พื้นที่สน.พระโขนงแล้ว
อืม
แต่ที่เราตั้งเกิดข้อสงสัยเนี่ย ทำไมสน.พระโขนง
อืม
ชอบมาตั้งในด่านในจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างสน.
อืม
ซึ่งมันอาจจะทำให้ประชาชนที่ถูกตรวจค้นนะครับเข้าใจผิดได้ว่า เป็นพื้นที่สถานีพื้นที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสน.ไหน
อืม
เนี่ยแต่อย่างหนึ่งอยากจะแนะนำนะครับเจ้าหน้าที่หลายๆคนที่บอกว่ากล้องเตรียมไม่พร้อมต่อไม่เป็นอะไรเนี่ยนะอยากจะให้มาดูงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้นะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้ CCTV เคลื่อนย้ายเร็วมากยกขึ้นยกลงไม่เสียนะครับ
อืม มืออาชีพ
มืออาชีพอยากให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เชิญเจ้าหน้าที่ชุดนี้นะครับไปเป็นเทรนเนอร์ให้ตำรวจในพื้นที่นะตำรวจนครบาลนะ
อืม
ในการติดตั้งกล้อง CCTV ในการติดตั้งกล้อง CCTV นะครับ เพื่อจะได้ รวดเร็ว และเคลื่อนที่ได้สะดวกอยากให้ผบชน.เนอะ จะเอาเจ้าหน้าที่ชุดนี้ครับ ไปเป็นเทรนเนอร์ให้ตำรวจนครบาลในพื้นที่หลายๆคนเนาะหลายๆสน.จะได้เอาไปพัฒนา เพราะเจ้าที่ชุดนี้ชื่นชมนะครับมี CCTV แต่ว่าเราเป็นห่วงในจุดที่ว่าเขาตั้งด่านเนี่ยมันเป็นจุดที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หลายๆจุดนะครับบ่อยครั้งด้วย ตามสี่ทางร่วมทางแยกเงี้ย
พี่บอยเห็นไหมนี่ การขนอุปกรณ์นะครับการขนอุปกรณ์อยู่
อ๋อมีไก่ยงด้วยมีไก่ยงด้วยร้อยเมื่อเด็กไก่ยงอยู่ด้วย คนนี้นะยืนอยู่หน้ามอไซค์ แล้วปกติชุดนี้เขาจะมีอีกคนหนึ่ง
ทำ อืม เขาจะไปตั้งทางไหนอีกเนี่ย
ฮะ
ดูแล้วเขาจะไปตั้งอีกทางไหนอีก
น่าจะหน้าสอนอ
10 วันอันตรายผ่านไปนะครับเจอ300 กว่าวัน300 กว่าวันนะเอาแล้วกัน
พระโขนงอันตรายทุกวันครับ
ประชาชนแถวนี้มันยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน
มีแต่อาชญากรอาชญากรรมมั้ง มีแต่พวกอะไรนะทุจริตชนอยู่ในพื้นที่เยอะหรือยังไง มันถึงต้องมีการกวดขันขนาดนี้ ไปละไปละ
ว14ว14นี่ถ้าเป็นประชาชนนะถ้าขนแบบนี้โดนไหมพี่บอย
โดน
ขนแบบนี้โดนไหม
อันนี้เราเข้าใจได้นะขนอุปกรณ์ไปตั้งด่าน
ไป
เราพอเข้าใจได้
<laughs> ไปแล้วครับท่านผู้ชมนะว14ว14นี่แหละครับ เรามานำเสนอนะครับให้ทุกคนเห็นนะครับ ตำรวจก็มีหน้าที่อยู่แล้วนะครับเราจะไปด่ากัน เรามานำเสนอ
ที่เรานำเสนอในพื้นที่นี้เราอยากให้ เจ้าหน้าที่ครับนึกถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย
ครับ
หรือแม้กระทั่งตัวท่านเองเนี่ย การตั้งด่านของท่านนะครับจะต้องปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินทั้งตัวเองและผู้อื่น ไม่สมควรนะครับที่จะมีใครจะต้องมานั่งสูญเสียนะครับกับการตั้งด่านนะฮะ หรือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกแล้วว่าการตั้งด่านต้องไม่สร้างผลกระทบให้ประชาชนนะครับในการเดินทางในการใช้รถใช้ถนนเสี่ยงอุบัติเหตุ หรือเสี่ยงสูญเสีย ชีวิตนะครับไม่สมควรที่จะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ ยังไงก็ ผู้การวิทยวัฒน์นะครับใช่ไหมผู้การไหม พันตีไอ้พลตี
ผู้การ
นั่นแหละผมเคยโทรแจ้งท่านแล้ว กับบริเวณนี้นะครับ ว่าได้ท่านได้นึกถึงความปลอดภัย ของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนหรือแม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่เองไหมนะครับ ยังไงก็ฝากถึงผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับ เป็นไปได้ก็อยากให้ผบชน.เนี่ย <coughs> ได้ติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ90ท่านที่รับชมเนาะผมป้อมประนอมต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ